ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ออกมายอมรับแล้วล่ะค่ะว่าไวรัสหรือว่าเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า นี้มันสามารถแพร่กระจายทางอากาศได้นะคะหรือว่าทาง airborne ที่เราเรียกกันนี่แหละโดยเฉพาะในพื้นที่ปิดที่อากาศมันถ่ายเทไม่ดีหรือว่าในที่ร่มแล้วก็เป็นพื้นที่แออัดด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ค่ะผู้คนเนี่ยมักจะใช้เวลาอยู่ในสถานที่เหล่านี้นานมากกว่าปกตินะคะแถมไวรัสค่ะมันก็มีขนาดเล็กมากทำให้มันสามารถลอยไปได้ไกลแล้วก็อยู่ในอากาศได้นานได้ไกลกว่าหนึ่งเมตรนะคะการติดเชื้อมันอาจจะเกิดขึ้นจากการสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนกับไวรัสก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่ากำลังเร่งศึกษาวิจัยข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับปัจจัยของการแพร่กระจายของไวรัสตัวนี้ได้อย่างดีขึ้นจะได้สรุปถึงความเสี่ยงนะคะรวมถึงการศึกษารูปแบบของไวรัสที่เกิดขึ้นด้วยว่าเพราะอะไรมันจึงสามารถแพร่กระจายเชื้อได้มากกว่าปกติสำหรับไวรัสบางตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทีมนักวิจัยจากเนเธอร์แลนด์เคยเผยแพร่ผลการทดลองชิ้นหนึ่งออกมานะคะก็นำสัตว์ทดลองอย่างเจ้าตัวเฟอร์เรตที่ติดเชื้อโควิดนะคะเอาตัวที่ติดเชื้อ อยู่ที่กรงด้านล่างค่ะแล้วก็เอาเฟอร์เรตอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ติดเชื้อนะคะเอาไว้ที่กรงด้านบนกรงสองกรงนี้ค่ะ ทำลักษณะของการต่อท่อเข้าด้วยกันนะคะมีท่อที่มีอากาศผ่านจากกรงด้านล่างขึ้นไปกรงด้านบนทีนี้พอเจ้าตัวเฟอร์เรตที่อยู่กรงด้านล่างซึ่งเป็นตัวที่ป่วยมันไอออกมามันจามออกมาค่ะมันก็ส่งไวรัสผ่านทางละอองฝอยลอยออกไปแต่ว่าด้วยขนาดของละอองฝอยนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะเดินทางหักมุมในท่อได้เพราะฉะนั้นหากเฟอร์เรตตัวบนติดเชื้อโควิดในเวลาต่อมา ความเป็นไปได้ของการติดโควิดจากเคสนี้เนี่ยหมายความว่าเชื้อค่ะเข้าไปหาเฟอร์เรตตัวบนเนี่ยทางอากาศนะคะที่แพร่ผ่านไปทางท่อลมนั่นเองและผลการทดลองว่า ก็ปรากฏออกมาชัดเจนนะคะว่าเจ้าเฟอร์เรตตัวข้างบนเนี่ยมันก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆค่ะแล้วก็มีการสร้างแอนติบอดีในร่างกายได้ในเวลาต่อมาด้วยเพราะฉะนั้นเหตุผลจากการทดลองนี้นะคะทำให้นักวิจัยก็เลยได้ข้อสรุปว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ว่านี้มันสามารถแพร่กระจายเชื้อลอยไปในอากาศได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับมุมมองความเห็นจากทางด้านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคคุณหมอจักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ให้ความเห็นในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับโดยบอกว่าโดยหลักการแล้วเชื่อว่าการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ยังสามารถแพร่กระจายผ่านละอองฝอยโดยการสัมผัสใกล้ชิดกันได้เช่นติดจากคนในครอบครัวซึ่งถือได้ว่าเป็นกรณีที่พบมากจากการระบาดรอบล่าสุดในประเทศไทย การเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีความแออัด อากาศไม่ถ่ายเท ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเชื้อมันสามารถกระจายได้อยู่ในอากาศ ขณะเดียวกันคนที่ติดเชื้อโควิด แล้วก็สูบบุหรี่ คนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสจะแพร่เชื้อต่อได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าควันบุหรี่อาจจะปนไปด้วยละอองฝอย และทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆกัน คนที่อยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะคนในครอบครัว ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เช่นเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีการสูบบุหรี่กันภายในบ้าน สูบบุหรี่กันในสถานที่ทำงาน แล้วมีคนอื่นๆรวมอยู่ด้วย ถ้าคนที่สูบบุหรี่ติดเชื้อ มันก็มีโอกาสที่จะแพร่ไปถึงบุคคลอื่นได้เช่นเดียวกันครับ